สู่ Miss Universe Thailand
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จนี้มงนี้มงสระบุรีค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกตื้นตันคือวีนาร้องไห้ไปหลายรอบเลย ดีใจมากๆที่ได้รับโอกาสนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทั้ง PD ด้วยคณะกรรมการแล้วก็สปอนเซอร์ด้วย ที่สำคัญเลยแฟนคลับชาวนาวี ที่ทำให้วีนามีวันนี้ได้ขอบคุณมากค่ะ
เสียงเชียร์กระหึ่มฮอลมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
วินาทีจับมือกับน้องเกดอ่ะ เป็นไงบ้างเห็นคุยกันใหญ่เลย
เห็นคุยกันแบบ คุยกันใหญ่เลยนะตอนนั้นคุยอะไรกันครับ
คุยกันใช่น้องเกดน่ารักมากคือน้องเกดจับมือวีนาให้น้องเกดเล่าน้องเกด
อ่ะน้องเกด
ก็
รู้ว่าอะไร
คุยอะไรกับ
วินาทีที่จับมือค่ะ ก็มั่นใจอยู่แล้วเป็นพี่วีนาเพราะว่าเขาสมมงอยู่แล้วอันนี้พูดเรื่องจริงหนูก็ยอมรับความจริงค่ะว่าเขา deserve ที่จะชนะอยู่แล้วแล้วก็หนูก็มั่นใจค่ะว่ายังไงก็ต้องเป็นเขาหนูก็เลยบอกว่าอยากให้พี่วีนาไปเอามงสามมาให้ไทยนะ
ครับ
เพราะว่าหนูมั่นใจว่าถ้าเกิดไปรอบประเทศ พี่วีนามีโอกาสมากกว่า 100%ในการที่จะชนะค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดได้ไปแข่งในรอบของ Miss Universe ใหญ่จริงๆ หนูก็มั่นใจว่าพี่วีนาจะเป็นหนึ่งคนที่จะเอามงสามไม่ใช่สิ มงแรกในยุคบอสณวัฒน์มาให้เราค่ะ
โอ้ อาวีนา
ขอบคุณค่ะ
กับความสำเร็จกับความทุ่มเทครั้งนี้มันเหนื่อยมันยากแค่ไหน
ค่ะ
กับภารกิจที่เราต้องเจอที่ทำมาทั้งหมด
ค่ะ ก็ตั้งแต่ Road to มาเนี่ยมีหลายอย่างเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่วีนาก็ยึดมั่นอยู่ตลอดเลยก็คือว่าเราฝึกฝน แล้วเราก็รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร วีนาอยากจะได้มงกุฎ Miss Universe Thailand แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ Miss Universe ด้วย ตอนนี้ก้าวแรกแล้วเป็น Miss Universe สระบุรีนะคะ ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ฝึกฝนมามันก็เห็นผลแล้ว นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือสุขภาพเรื่องของความคิดด้วยนะ สุขภาพทางจิตด้วยที่วีนาต้องแบบระหว่างทางที่เราเจออะไรหลาย ๆ อย่างเยอะแยะมากเลย การที่เราจะเป็นคนที่จริงใจต่อตัวเอง แล้วก็ยังนึกถึงคุณค่าต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้มาและเป็นตัวเราจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญและวีนาว่าสิ่งนั้นแหละทำให้วีนารู้สึกสบายวันนี้ ที่ได้ตอบคำถามแล้วก็ได้รับมงกุฎมาในฐานะ Miss Universe สระบุรี
มงจังหวัดยังขนาดนี้มง
งงแล้ว
การแข่งขันระดับประเทศล่ะเรามองไปถึงโกลนู้นเลยว่ามันจะหนักขนาดไหน
ค่ะ ใช่ วีนาว่าหนักแน่นอนเพราะปีนี้มีคนมีศักยภาพเยอะแยะมากเลย และเป็นปีแรกของบอสณวัฒน์ด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเรียบเรียบง่ายๆแน่นอน จะต้องมีแต่ความสนุกและมี challenge แล้ววีนาก็รู้สึกว่าระยะเวลา 2 เดือนก่อนที่จะเข้ากองเนี่ยวีนาก็จะฝึกฝนมากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
อ่าเพราะอย่างล่าสุดเมื่อกี้พี่ณวัฒน์ก็ได้มีการบอกมาว่าวีนายังขาดในเรื่องของการที่จะต้องส่งพลังจาก
รู้สึกไทยเหนื่อยขึ้นไหม
ค่ะ
ข้างในออกสู่ข้างนอก
ค่ะ
อันนี้เราจะต้องมีการไปปรับยังไงบ้าง
ใช่วีนาว่าเรื่องของ inner ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ตอนเรียนกับครูปลาครูปลาก็บอกเหมือนกันว่า inner วีนาต้องออกมาเยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่วีนาต้องจัดการข้างใน ในเรื่องของจิตใจว่าสิ่งที่เราคิดตอนที่เราเดินเนี่ยเราคิดอะไร แล้วก็เราอยากจะส่งอะไรให้กับคนดู ตรงนั้นเนี่ยก็อยากจะไปฝึกเพิ่มเติม แล้วก็ทำ perform ออกมาให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนของเกดเมื่อกี้พี่ณวัฒน์ก็ได้บอกแล้วว่าอยากให้ไปต่อ อันนี้เรามีโอกาสจะไปต่อหรือเราจะ
ค่ะ
พอแค่นี้เออ
อยู่ตรงนี้ก่อนอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆ หัวใจหนูมันอยากจะเดินทางต่อมากๆเลยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ PD ที่ support มากน้อยแค่ไหน สมมติว่า PD เขาแบบว่าคือต้องยอมรับว่าหลังบ้านเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่งั้นหนูคงไม่มาลองประกวด Miss Universe สระบุรี ดังนั้นถ้าเกิดได้ PD ดีหนูมั่นใจว่าหนูไปแน่นอนค่ะ
อ่าอ่ะ
อ่ะสำหรับ
คิดไงบ้างเป็นไงบ้างลูกวันนี้กับผลงานของเรา
ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเวทีแรกค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่า ก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดแล้ว ในส่วนเรื่องของตอบคำถาม วันนี้อาจจะยังตอบได้ไม่ดี แต่ว่าในคิดว่าในอนาคตมันเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้
เออ
นะคะ ก็คิดว่าในอนาคตน่าจะทำได้ดีกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
แบบนี้มีโอกาสไปต่อ100%เลยไหม
คิดว่าไปต่อ 100%ค่ะคือ
เย
เราเริ่มก้าวแรกมาแล้ว
้
ก็เลยรู้สึกว่าต้องมีสักจังหวัดแหละที่เราได้
ต้องไปต่อ
เออ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่ะมาเรื่องคนนี้บ้าง
นี่อ่ะ
ค่ะสำหรับโยยี่นะคะ ในเรื่องของการไปต่อก็จะเป็นเหมือนของน้องเกดเลย เราจะต้องดูว่า ในแต่ละจังหวัดที่เราเลือกที่จะไปเนี่ยเขามีความพร้อมมากพอไหมตัวนางงามเองมีความพร้อมแล้ว แต่ว่าถ้าจังหวัดที่เราจะเลือกไปจริง ๆ เราก็ต้องเลือกจังหวัดที่จะสามารถพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายของเราได้ค่ะ
อย่างถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะไปต่อเราเองอ่ะเราจะต้องมีการไปปรับหรือไปเพิ่มอะไรยังไงบ้าง
อย่างในส่วนตัวของยี่เองแล้วนะคะด้วยความในยุคของบอสณวัฒน์ต้องเก่งในเรื่อง business ส่วนตัวยี่เองยี่รู้จุดด้อยของยี่เองว่ายี่ยังไม่เก่งเรื่อง business ยี่ต้องไปเสริมตรงนี้ไปเพิ่มตรงนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะมาปรับแก้แล้วก็เพิ่มศักยภาพให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ส่วนของโซฟีนะคะ ก็คิดที่จะไปต่อแต่ก็เหมือนพี่โยยี่เหมือนกันค่ะ ก็อาจจะพิจารณาดูจังหวัดเนาะว่า PD เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็อาจจะไปต่อนะคะ
กับวันนี้ผลงานของเราโอเคไหมลูกพอใจไหม
ก็พอใจค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นวันที่2หนูทำไม่ได้ดีพอเนาะวันนั้นหนูตื่นเต้นแล้วก็อาจจะไม่ได้มีสติมากๆในการตอบคำถาม แต่ว่าตอนนี้หนูพัฒนาตัวเองตลอดนะคะ แล้วก็พยายามให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ
คนสุดท้าย
ดีลูก
แอนจี้ไปต่อ 100%ค่ะ การที่เข้ามาตรงนี้แล้วแอนจี้พักการประกวดนางงามไป 2 ปีแล้วแอนจี้พัฒนาตัวเองไม่ว่าจะทางภาษาไทยหรือว่าการเป็นนางงามนะคะ สิ่งที่แอนจี้ขาดอยู่ตอนนี้คือ business แล้วก็แฟนคลับนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนเอ็นดูแอนจี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอนจี้ด้วยนะคะ
อ่ะ วีนาค่ะอยากบอกอะไรกับ
ค่ะ
ชาว นาวี
ชาวนาวีนี่คือ
ถูกไหม
number one ในหัวใจของวีนาเลย
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆ ตั้งแต่ 2018 อยู่กันมาเนี่ย7กว่าปีแล้วอะแล้ววีนารู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่หาได้ยากมาก รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ support วีนา อย่างที่วีนาบอกเลยค่ะ จะไม่มีวีนาที่ยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีชาวนาวีที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็เป็นกำลังใจให้วีนาค่ะ
อ่ะพร้อมแนะนำตัวเองด้วย title ใหม่ค่ะปวีณาปวีณาซิ่งมาวีนาพร้อม
ค่ะ วีนา ปวีณาสิงห์ Miss Universe สระบุรี
Yeah.
ค่ะแต่จริงๆน้องๆตรงนี้นะวีนาอยากจะบอกว่าเขาเก่งและนิสัยดีมีศักยภาพทุกคนเลยก็ฝากน้องๆไว้ในใจของ
เก
PD ทุกคนด้วย
เดี๋ยว step ต่อไป insert น้องๆลองก่อนแล้วก็เดี๋ยววีนาอยู่กับแม่แม่ PD ก่อนนะ
ได้
อ่ะพร้อม
insert
insert เลย
หนูไปแล้วนะ หนูอยู่ด้วยเหรอ
ด้วยกันค่ะด้วยกัน
ทั้ง
อ๋อโอเคโอเค
หกคนก่อน